สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวนะครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีตุลนะฮะ เป็นการทำนายดาวจร ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ อันนี้ไม่อ่าไม่ใช่คลิปทำนายดาวเดือนนะฮะ ไม่ใช่คลิปประจำเดือน แต่เป็นคลิปของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือทายทั้งปีโดยรวมนะฮะ โดยรวม เพราะว่า ผมปกติผมจะมีคลิปในแต่ละเดือนอยู่แล้ว ซึ่งตรงนั้นก็ทำอยู่เหมือนเดิม แต่อันนี้เป็นการทำนายดาวใหญ่นะฮะ เพราะดาวใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการทำนายว่าปีนี้จะเป็นอย่างไร และปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ถือว่าเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลง เรียกว่าดาวทุกดวงย้าย ย้ายทุกดวงอ่ะพูดง่ายๆหรือจะเรียกว่าล้างไพ่ ทายได้อย่างนั้น จะเรียกว่าล้างไพ่ก็ได้ เพราะว่า ไม่มีดวงไหนที่ไม่ย้ายเลยนะฮะ เสาร์จะย้ายจากราศีมังกรไปอยู่กุมวันที่หนึ่งมีนาหกหกนะฮะ วันที่แปดมีนามฤตยูเนี่ยที่ถอยหลังมาอยู่ที่เมษเนี่ยก็จะเดินหน้าเข้าไปอยู่ที่ราศีพฤษภ นะฮะ ในส่วนของดาวพฤหัสเนี่ยพอหลังสงกรานต์เนี่ยสิบเก้าเมษายนเนี่ยพฤหัสก็จะย้ายจากมีนไปเมษ ส่วนสิบเจ็ดตุลาราหูย้ายจากเมษมาสู่มีนนะฮะ ในส่วนของอาทิตย์จันทร์อังคารพุธศุกร์ อันนั้นเขาย้ายอยู่แล้วตามวาระของเขานะ อาทิตย์อะไรพวกนี้เป็นดาวเดือน อย่างนานที่สุดก็จะเป็นพระเกตกับ พระอังคาร นะฮะ เกตก็ไม่เกินสองเดือนฮะ ห้าสิบห้าวันนะฮะ อังคารสี่สิบห้าวันนะฮะ อยู่แถวๆนั้นแหละนะฮะ ต่อหนึ่งราศี เท่ากับว่า ปีหกหกเป็นปีที่ดาวทุกดวงโยกย้ายทุกดวง ฉะนั้น มันมีความเปลี่ยนแปลงไหม แน่นอน เยอะไหม เยอะ ดาวย้ายก็มีการเปลี่ยนแปลงจากเรือนสู่เรือน ตัวดาวสู่ตัวสู่เรือนด้วยนะฮะ เปลี่ยนแปลงแล้วว่าสิบดวงย้ายหมด เปลี่ยนยกกระบี่เลย ทีนี้ เอ้าทำไมไม่ทำนายมฤตยูร่วม มฤตยูเนี่ย ราศีละเจ็ดปี ตรงนั้นน่ะทำคลิปต่างหากไว้เลย อ่านะฮะ ดาวเดือนผมก็ทำคลิปของดาวเดือน ดาวปีผมก็ทำคลิปอ่าเกี่ยวกับรายปีให้นะฮะ ในส่วนมฤตยูเนี่ยอยู่เจ็ดปี อันนั้นคลิปแยกไว้แล้วอ่ามีคลิปแยกไว้แล้วต่างหากประมาณนี้นะฮะ หาดูได้ฮะ ไปค้นหาดูได้นะฮะ อ่ะ เรามาดูกันว่า ลัคนาราศีตุล สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดีร้ายอย่างไรว่ากันเลย เริ่มจาก ใกล้ตัวก่อน ดาวเสาร์ก่อนเนี่ย เห็นก่อน นะฮะ เสาของราศีตุลเนี่ย มาจากภพพันธุ พ่อแม่ครอบครัวพี่น้องคานตามกันมา บ้านที่ดินรถยนต์อันนี้คืออ่าหัวข้อหลักๆของพันธุยังมีหัวข้อย่อยแต่เอาเฉพาะหลักๆก็พอนะฮะ พันธุเป็นเกษตร ทายอย่างไรทายดีครับ นะฮะเขาอยู่บ้านเขาอะต่อให้เขาร้าย เขาก็ยังอยู่บ้านเขาอ่ะนึกถึงถ้าเขาร้ายอ่ะนึกถึงอ่า ค่ายโจรก็ได้อ่ะ โจรอยู่ในค่ายอยู่ในค่ายของเขา เป็นอะไรไหมล่ะไม่เป็นไรนะเพราะอะไรเขาไม่ได้ออกไปเขาเป็นโจรก็จริงแต่เขาก็ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนที่ไหนที่ไหนเขาอยู่ในบ้านเขา นะเขาอยู่ในบ้านเขาเว้นเสียว่า มีใคร เข้ามาล้ำอาณาเขตเขาโดนปล้นแน่โดนทำร้ายแน่เนี่ยเขาเป็นอย่างนี้ทีนี้เสาอยู่มังกรล่ะก็ดีเสาอยู่มังกรก็ดีไม่ไปวุ่นวายกับใคร แต่ ที่มังกรน่ะดาวเดิมอ่ะ มีใครอยู่ไหม กรกฎดาวเดิมอ่ะ มีใครอยู่ไหม ถ้ามีอันนี้ถือว่าคุณไปล้ำเส้น ลังโจรเขาแล้วโดนอันนั้นโดนโดนตามดวงดาวแล้วเนี่ยโดนแน่ๆนะฮะถ้ามีไม่เหลือครับและเป็นเกษตร ยิ่งใหญ่ มั่นคงแน่นอน แน่นอนอะไรฉันทำร้ายเธอแน่นอนล่ะฉันทำร้ายเธอถ้าเป็นคู่ศัตรูนี่ฉันเอาเรื่องเธอแน่นอนถ้าเป็นคู่มิตรฉันช่วยเหลือเธออย่างเต็มกำลังนี่คู่มิตรคู่ศัตรูไม่เหมือนกันนะฮะถ้าเป็นกลางๆล่ะ ให้ดีและเอาด้วย นะฮะหรือไปเอามาแล้วก็ให้คืนอะไรอย่างนี้เป็นดาวกลางๆได้เหมือนกันนะฮะได้เหมือนกันทักษะอีกทักษะเนี่ย นะฮะ ทักษะเป็นเครื่องยืนยันครับ ยืนยันอะไรล่ะเสาอยู่ตรงเนี้ย ของคุณเนี่ยคุณก็คือคุณนะนะฮะคนไหนก็ช่างเหอะแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะว่าเกิดคนละปีเกิดคนละเดือนทักษะก็มีความพลิกผันแตกต่างกัน นะฮะ ทักษะมาดีฉัน อยู่จากตรงเนี้ย ให้ฉันร้ายยังไงฉันก็ให้คุณประโยชน์เป็นนะ ถ้าเป็นกาลกินีล่ะฉันเอาเรื่องเธอเนี่ยดาวเสาร์ด้วยฉันเล่นงานเธอจุกแน่ๆเอาเรื่องเอาราวหนักหนาแน่ๆฉันเป็นเกษตรเนี่ยล้ำเส้นฉันมาได้ยังไงฉันอยู่บ้านฉันกล้าดียังไงล้ำเส้นมา เล่นจมเขี้ยวล่ะใช้คำนี้เล่นกันจมเขี้ยวล่ะนะถ้าเป็นสีล่ะ ฉันก็ให้อย่างนักเลงอ่ะ เอาไปแบบเต็มเต็มไม่มีเงื่อนไขก็ได้ นะเพราะว่าฉันอะไรฉัน ฉันเป็นสีไงเออ นะฮะ ทักษะเนี่ยยืนยันว่าฉันผมมาดีครับ ผมมาร้ายหน่อยนะครับอ่าอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะฮะถ้าไม่มีดาวเดิมอยู่ อันนี้ก็ ไม่ค่อยมีปัญหา นะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ถ้ามีมีดาวเดิมสัมพันธ์ถึงหรือบางช่วงที่จรมาออกันอยู่แถวเนี้ย เสาก็แม่รับแขกเลยฮะนะทัวร์ลงรับแขกกันแบบทั่วหน้าฮะถ้าเป็นสีแจกทั่วหน้านะฮะแจกทั่วหน้าเลยเอาถุงยางชีพไปเลยถ้าเป็น กาลกินีนะก็เป็นขุนโจรนะฮะนี่คือการปล้นเอาทรัพย์สินท่านออกมาอะไรอยู่ประมาณนี้นะฮะและทีนี้ หนึ่งมีนาหกหกพระเสาร์จะยกไปอยู่ที่ราศีกุม เสาไปอยู่ที่กุมเนี่ย ต้องทายท่านว่ามีอำนาจนะฮะจริงๆแล้วราศีกุมเดิมคือบ้านพระเสาร์ครับ นะ ทีนี้ต่อมาทำไมถึงเป็นราหูราหูตอนแรกอ่ะเดิมทีอ่ะยังไม่มีราหูใช้ นะยังไม่มีราหูใช้นะฮะ อาทิตย์ ส่องแสงให้กับโลกตลอดเวลา ฉะนั้นโลกเนี่ย รับแสงจากอาทิตย์ตลอดเวลาหลังจากได้รับแสงด้านหลังของโลกก็จะเป็นเงาดำทอดออกไปนั่นแหละ คือจุดคำนวณของราหู นะฮะนั่นน่ะเป็นจุดคำนวณของราหูคือเงาดำนะฮะนะฮะ อ่าครับ <laughs> คือเงาดำของราหูนะฮะ ทีนี้พอได้ราหูเป็นจุดคำนวณแล้วเนี่ย เขาก็ว่าเอ ในเมื่อเอาราหูมาใช้ก็ต้องมีบ้านให้อยู่สินะฮะก็ต้องมีบ้านให้อยู่ เอาอย่างนี้แล้วกันไปอยู่บ้านพระเสาร์ นะฮะให้มาอยู่บ้านพระเสาร์ ลักษณะว่ามาเช่าพระเสาร์อยู่ก็ได้ แต่ในสัญญาระบุนะฮะ เช่าตลอดกาลครับไม่มีวันไล่ออกด้วยเท่ากับว่าเธออยู่ตรงนี้ตลอดกาลเลยถือว่าเป็นบ้านของเธอแล้วกันนะแต่เจ้าของโฉนดอ่ะถ้าเรามีโอกาสมีวาสนาได้ดูอ่ะ นายพระเสาร์เป็นเจ้าชื่อเป็นชื่อเจ้าของโฉนดนะครับนะฮะส่วนราหูเนี่ย เรียกว่ามาเช่าอ่ะอ่านะแต่เช่าตลอดกาลก็เลยมีอำนาจราชศักดิ์ราชสิทธิ์เหมือนกับฉันเป็นเกษตราธิบดีนะราหูบอกแต่เสา เขาก็ยังเป็นเกษตราธิบดีที่กุมอยู่ด้วยเหมือนกัน เท่าเท่ากับว่า ทั้งราหูและพระเสาร์ ก็เป็นเกษตรที่ราศีกุมเท่าเทียมกัน ทายเยี่ยงเกษตรฮะไม่ใช่ผู้อาศัยสำหรับดาวเสาร์เขาเป็นเจ้าของที่แท้จริงด้วยซ้ำนะฮะเขาเป็นเจ้าของมาก่อนและวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ต้องทายราหูและเสาร์เป็นเกษตรที่ราศีกุม นะฮะ ฉะนั้นพอราหูกับเสามาอยู่ร่วมกันเนี่ย นะมาเช่าบ้านอยู่ร่วมกันเป็นศัตรูได้ไหมล่ะไม่ได้ ศัตรูอะไรจะมาอยู่บ้านเดียวกันได้ยังไง ต้องเป็นคู่มิตรเท่านั้นถูกนะราหูกับเสาเนี่ยเอ้ยราหูเนี่ยไปอยู่กับใครก็ทะเลาะไปทั่ว ยกเว้นพระเสาร์เขาดีกัน พระเสาร์ก็เหมือนกัน อยู่กับละอยู่กับใครก็ทะเลาะเขาไปทั่วฮะ นะฮะ ยกเว้นอยู่กับราหูให้คุณซึ่งกันและกันฉะนั้นเสาร่วมราหูให้คุณซึ่งกันและกันฉะนั้นเสาอยู่บ้านราหูอันนี้อยู่ได้อยู่ได้ดีด้วยอยู่อย่างเจ้าของด้วย นะฮะทีนี้ พอเสาไปอยู่บ้านราหูนะคืออะไรล่ะฮะพันธุไปปุตตะเลยทีนี้อ้าวเอาภพเรือนมาคุยกันแล้วตัวดาวอยู่ได้ไหมอยู่ได้เดือดร้อนไหมไม่เดือดร้อนอ่ะมาดูภพเรือนภพเรือนก็ทีนี้ก็มังกรละมังกรไปอยู่กุมละนะฮะพันธุไปอยู่ปุตตะอ้าวปุตตะเป็นยังไงอ่ะปุตตะก็ บุตร บริวาร <coughs> การลงทุนใหม่ๆ ความเสี่ยงนี่ นะหรือ ความยินดีก็ได้ครับ นะฮะความยินดีก็ได้ครับทีนี้ พันธุคือบ้านที่ดินรถยนต์ครอบครัว ญาติพี่น้องไปสู่ความยินดี นะฮะ ตรงนี้ นะฮะมีปุตตะด้วย ตุลเนี่ยอาจได้บุตร บริวารใหม่ๆเข้ามานะครับอาจมีสมาชิกใหม่ในครอบครัวก็ได้นะครับในสองปีครึ่งที่อยู่ตรงนี้ นะฮะอาจจะได้ลูกเอง หรือไม่ก็ได้หลานเข้ามาในตระกูล หรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงนะครับออกดอกออกผลให้ สัตว์เลี้ยงก็ได้นะครับออกดอกออกผลให้นะฮะอย่างนั้นนะหรือบางคนก็ มีความยินดีกับพันธุได้บ้านใหม่ที่ดินใหม่รถใหม่ ทายได้อย่างนั้นนะครับเพราะว่าพันธุสู่ปุตตะนะอย่าลืมพันธุสู่ปุตตะนะฮะ ในส่วนของความเสียหายมีไหมต้องมีติดมาบ้างเสาทั้งทีแม่พระเสา พระเสาเนี่ยไปอยู่ตรงไหนอ่ะมีอยู่เรื่องหนึ่งอันนั้นเรียกว่ายืนพื้นให้ก่อนเลยเสาเนี่ยเป็นดาวเครียดวิตกกังวลดาวทุกข์อะฮะ ทนทุกข์อะ แสดงว่า พันธุเนี่ยจะต้องไม่มีเรียกว่าจะต้องทุกข์กับเรื่องใหม่ๆอ่ะ หรืออาจจะต้องไปทุกข์กับเรื่องลูกเรื่องลูกน้อง นะหรือเรื่องการลงทุนใหม่ๆก็ได้ หรือมีอะไรใหม่ๆเข้ามาให้เกิดความทุกข์ก็ได้ นี่คือข้อเสียตรงนี้นะพระเสาร์นี่คือข้อเสียตรงนี้อ่ะ เสาไปอยู่ราศีกุมเจ้าตัวไปไหนล่ะฮะที่มาเช่าบ้านเขาอยู่วันนี้เธอไปไหนฮะฮะท่านราหูไปไหนไปอยู่เมษครับเมษอะไรฮะ เมษเป็น ปัตตนิอืมอ้าวเริ่มเข้าเขาละทีนี้ยังไงหวานะฮะ พันธุไปสู่อ่าปุตตะ อย่างที่บอกเมื่อกี้ มีความยินดีเพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าปุตตะเนี่ยยังมีอีกความหมายหนึ่งนะ ความรักใหม่ๆครับ ความรักใหม่ๆปุตตะยังอีกข้อมูลอ่าความหมายหนึ่งปุตตะความรักใหม่ๆแล้วทีนี้ไอ้ความรักใหม่ๆเนี่ย ไปสถิตภพ ปัตตนิคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเห็นไหมปุตตะเนี่ยเป็นทั้งลงทุนใหม่ๆความรักใหม่ๆ ไปอยู่ในภพปัตตนิอาจจะมีคู่หุ้นส่วนใหม่ๆเข้ามาในชีวิต อาจจะมีความรักใหม่ๆเข้ามาในชีวิต นี่ราหูเล็งลัคนาอีกด้วย ยืนยันว่าเอากันแน่ครั้งนี้ฉันต้องมาแน่ๆล่ะอ่าประมาณนี้ฉันต้องมาแน่ๆล่ะ อ่าถึงลัคนาเลยทีนี้นะไม่ใช่ถึงภพเรือนถึงลัคนาเลย นะฮะรักใหม่ ตุลเนี่ย มีเกณฑ์ว่าจะได้รักใหม่แต่เกณฑ์เนี้ย อ่ามันจะส่งผลได้สมบูรณ์แบบก็คือตั้งแต่หนึ่งมีนาถึงสิบเจ็ดตุลานะ หนึ่งมีนาหกหกถึงสิบเจ็ดตุลาหกหก นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวสิบเจ็ดตุลาเนี่ยราหูย้ายก็ไม่ว่ากันแล้วตอนนี้ อ่าจบเรื่องละเพราะว่า ฉันไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วไงแสดงว่า หนึ่งมีนาหกหกถึงสิบเจ็ดตุลาหกหกเนี่ย เกณฑ์นี้ค่อนข้างจะใหญ่ๆหน่อย นะฮะ เกณฑ์ที่ว่าจะมีรักใหม่ บุตรบริวาร รักใหม่ลงทุนใหม่ อาจจะเกิดขึ้นกับราศีตุลในช่วงนั้นหนึ่งมีนาหกหกถึงสิบเจ็ดตุลา หกหก มีเกณฑ์ว่าบางคนก็ก่อนนะ บางคนก่อนได้นะฮะเพราะราหูก็อยู่ตั้งแต่อ่าหกอ่ามีนาหกห้าแล้วแต่ผมรอเสาร์ขึ้นมาแต่บางทีเนี่ย ตรงนี้เฉยๆเนี่ยปุตตะ มาปัตตานีเนี่ยก็ยังถ่ายได้แล้วอ่ะปุตตะมาปัตตานีก็ยังถ่ายได้แล้วนะฮะเกณฑ์นี้บางคนก็ มีมีตั้งแต่มีนาปีหกหกแล้วอ่ะโอ้โหฉันมีมันต้องนานแล้วอาจารย์อะไรเงี้ย ก็ถ่ายได้เพราะว่าเขาอยู่ตั้งแต่ มีนาหกหกถึงสิบเจ็ดตุลาหกเออมีนาหกห้าถึงสิบเจ็ดตุลาหกหก นะฮะแสดงว่าอาจมีรักใหม่ในปีหกหกหกถ้าคนยังไม่มีนะ เกณฑ์มันจะเริ่มรุนแรงขึ้นแล้ว การลงทุนใหม่ๆร่วมกับคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาใหม่ๆรักใหม่ บุตรบริวาร เพิ่มเติมเข้ามาในครอบครัวแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงร่วมด้วย นะสัตว์เลี้ยงร่วมด้วยนะ และทีนี้ สิบเจ็ดตุลาหกหกราหูไปอยู่มีนอยู่ยังไงอ่ะอยู่อลิมีเรื่องแล้วทีนี้งานเข้าแม่ยิ้มกันอยู่พักหนึ่ง เริ่มน้ำตาจะร่วงแล้วเหรอ ไปอลิฮะอลิปัญหาอุปสรรคภาระหนี้สินครับ นะไอ้รักใหม่ๆที่เกิดขึ้นน่ะ หลังสิบเจ็ดตุลาให้ระวังจะมีระหองระแหงกันแล้ว อยู่อริไงระหองระแหงแล้ว นะหรืออ่าเกี่ยวกับบุตรบริวารอาจมีปัญหาอะไรให้แก้ก็ได้ ธุรกิจที่ร่วมลงทุนใหม่ๆระวังจะมีปัญหาเข้ามาให้แก้นะในช่วงปลายปีหกหกอ่ะ นะฮะอาจจะมีปัญหาให้แก้ได้นะอาจมีปัญหาให้แก้ได้นะฮะประมาณอย่างนี้นะฮะนะฮะรักใหม่อะไรอ่ะ ให้ระวังมีปากเสียงกันด้วยรักใหม่ๆชื่นฉ่ำกันดีครับพอปลายปีอ่ะเอ๊ะยังไงกันเริ่มมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งนะฮะหรือบางคนธุรกิจใหม่ๆ สร้างภาระหนี้สิน ให้กับไอ้เรื่องของสร้างภาระหนี้สินเนี่ยโอ้โหแย่เลย บางทีงานคุณดีคุณอาจจะต้องไปซื้อรถมาใช้ในงาน อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นมีภาระมั้ยนะไปผ่อนน่ะก็มีภาระหนี้สินเกิดขึ้นแต่มองมุมดีสิ มันเอามาใช้ในงานแสดงงานคุณดีขึ้นไหมล่ะแต่มันเป็นภาระหนี้สินไหมมันเป็นภาระหนี้สินไง ต้องตีความให้ครบถ้วน นะฮะ พระรหัสล่ะหลังสงกรานต์พระรหัสคืออริ หลังสงกรานต์เนี่ยอริจะมาอยู่ใน ปัตตานี เป็นราชาโชคด้วย นะฮะอริปัญหาอุปสรรคนะฮะปัญหาอุปสรรคทีนี้ปัญหาอุปสรรคเข้ามาตั้งแต่หลังสงกรานต์แล้วมาเจอกับอะไรฮะมาเจอกับรักใหม่ๆงานใหม่ๆ นะฮะ แสดงว่า ตั้งแต่เรียกว่าที่ผ่านมาเนี่ย หรือหนึ่งมีนาก็ได้ คือมันพีคสุดตอนหนึ่งมีนาอาจจะตั้งแต่ มีนาหกห้ามาแล้วอาจจะเกิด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 เรื่องขึ้นมีรักใหม่มีนู่นนี่เนี่ยมีรักใหม่มีการกิจการใหม่มีอะไรใหม่ร่วมคู่ส่วนคู่สัญญาใหม่ แต่พอหนึ่งมีนาเนี่ยมันจะเรียกว่าสวยงามมากขึ้น แต่พอหลังสงกรานต์เนี่ย พระรหัสเนี่ย นะฮะเจ้าเรือนอริย้ายมาย้ายมาอะไรย้ายมาสู่ปัตตานี นะฮะเรื่องที่คุยเมื่อกี้ คู่ครองใหม่ๆเนี่ยให้ระวังสิบเจ็ดตุลา ทีนี้ไม่ใช่แล้วครับ นะเราดูดาวหนึ่งดวงเขาบอกหนึ่งอย่างพอดูมากขึ้นมันประกอบประกอบเรื่องราวเหมือนกับดวงเดิมเห็นไหมค่อยๆดูทีละดวงเอ๊ะตอนแรกทายอย่างนี้หลังๆมากขึ้นหรือว่าเอ๊ะแย่จังเลยทายแย่สักพักหนึ่งเอ๊ะทำไมถึงดีเห็นไหมมันมีดาวมาร่วมเนี่ยผมกำลังจะดูให้ให้ดูว่าแคะทีละดวง มาประกอบกันทีแรกบอกยังไงสิบเจ็ดตุลาไปแล้วให้ระวังมีปากเสียงเพราะว่า ไอ้ปุตตะมันไปอลิแต่อย่าลืมว่าตั้งแต่หลังสงกรานต์อลิเขามาปุตตะแล้ว <laughs> นะแสดงว่าเอ๊ะเมื่อกี้บอกสิบเจ็ดตุลาเอ๊ะถ้าทางจะไม่ใช่แล้ว น่าจะเป็นสิบเก้าเมษายนไหมน่าจะเป็นสิบเก้าเมษายน มาเร็วกว่าที่คิดเพราะอะไรเพราะดาวเจ้าเรือนเขาเสิร์ฟเร็วเหลือเกินนะสั่งปุ๊บมาปั๊บนะฮะพระรหัสมาปุ๊บเลยเสิร์ฟเร็วเหลือเกินอลิสู่ปัตตนิ คนรักใหม่ๆที่เพิ่งเจอกันระวังจะมีปัญหากันได้ตั้งแต่หลังสงกรานต์นะ นะฮะ และปัญหาเนี่ยมันจะงวดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปหนักข้อหลังสิบเจ็ดตุลานี่ต้องทายอย่างนี้ การลงทุนใหม่ๆที่ลงทุนไปอ่ะ หลังสงกรานต์อ่ะอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาเยี่ยมแล้ว แล้วมันก็ยังงวดขึ้นงวดขึ้นงวดขึ้นไปรุนแรงหลังสิบเจ็ดตุลา นะฮะ บุตรบริวาร บุตรบริวาร อาจ มีปัญหาอะไรก็ได้ บางอย่างให้แก้ไขตั้งแต่หลังสงกรานต์ก็ได้ นะฮะ และอาจจะไปหนักขึ้นหลังสิบเจ็ดตุลาก็ได้ อ่านะฮะเนี่ยพอดาวมากๆขึ้น มันสัมพันธ์กันมากขึ้น มันสัมพันธ์กันมากขึ้น อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไปได้เพราะว่าราหูฉันอยู่ตรงนี้มาก็ทายกันอย่างนี้พอพระรหัสมาร่วม ฉันก็ทายอีกแบบหนึ่งสิ ถูกไหมครับถูกไหมครับดาวเขามาร่วมยิ่งมีดาวอื่นเดี๋ยวถ้ามีไอคลิปจอเนี่ยเดี๋ยวมีอาทิตย์มาเติมมีพุธมีศุกร์มีอังคารมาเติม มีอะไรอะไรมาเติมอะไรอะไรก็จะทายพลิกผันไปเรื่อยๆตามดาวที่เข้ามาเหมือนกับหนังภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง เมื่อกี้เราคุยแค่พระเอกคนเดียวเอง ไม่รู้จะเล่นอะไรให้ดูเหมือนกันใช่ไหมเขาอยู่บ้านเขาอะ สักพักหนึ่งนางเอกมาแล้วราหู อ่าเริ่มมีความรักแล้วพระเอกนางเอกจีบกันแล้วสักพักผู้ร้ายผู้ร้ายมานะเฮ้ยหนังเริ่มมีผู้ร้ายมาแย่งนางเอกแล้วมีสตอรี่เกิดขึ้นแล้วนะหนังเริ่มเข้มข้นแล้วสักพักเดี๋ยวอาทิตย์มาเติมจันทร์มาเติมอังคารพุธศุกร์ อะไรว่าไป ตัวประกอบเริ่มมาแล้วพระรอง นางรองพระรองผู้ช่วยผู้ร้าย มากันแล้วหนังเรื่องราวเริ่มเข้มงวดขึ้นเรื่อยๆเหมือนภาพยนตร์นะจะบอกให้คิดให้เป็นภาพยนตร์ลา การทำนายทายทักมันก็เหมือนภาพยนตร์เนี่ยเราเติมทีละดวง ดูก่อนพระเอกมาก่อนอ่าเห็นหนังป่ะหนังไทยอ่ะเดี๋ยวสมอ่า อ่าคุณสมบัติท่านมาแล้วนะฮะเดินมาแล้วตึ๊ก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 อ่านะมาถึงอ่ะเข้ามาในเพิงสั่งนมกินไอ้พวกร้ายยืนอยู่หัวเราะโอ้ยกินนมเว้ยอ่าต่อยกันกระท่อมพังอะไรก็ว่ากันไปฮะค่อยๆมาค่อยๆมาเมื่อกี้เราเติมพระเอกนางเอกเดี๋ยวปัญหามาแล้วพระรหัส อ่าพระรหัสมันปัญหามาแล้ว นะฮะเข้ามาก็อย่างจะเป็นที่บอกอ่ะ ปุตตะ มีปัญหาเข้ามาแล้ว บุตรบริวารความรักใหม่ๆการลงทุนใหม่ๆเริ่มมีปัญหาเข้ามาครอบงำแล้วแล้วมันจะรุนแรงขึ้นตอนที่สิบเจ็ดตุลาไปแล้วก็คือราหูจะยกไปสู่สู่อริเอง ทีนี้หนักข้อขึ้น ทีนี้พระรหัสยังมาอีกเรือนหนึ่ง สหัสชะครับธนู นะฮะสหัสชะธนูนะฮะสหัสชะคืออะไร สหัสชะคือสังคมก็ได้ฮะ เพื่อน พี่น้อง ญาติ นะฮะได้ทั้งนั้นนี่สาชะ นะฮะสังคมอะไรอย่างเงี้ย นะสังคมมาสู่ปัตตนิ นะสังคมมาสู่ปัตตนิ นะฮะอาจจะเรียกว่ามีการเข้าสังคม ร่วมกับปัตตนิหรือต้องไปทำอะไรเกี่ยวร่วมกับปัตตนิก็ได้หรือ มีเพื่อน เข้ามาเป็นหุ้นส่วนก็ได้นะครับ เคยเจอเยอะแยะไป นะฮะอาจจะได้ญาติได้เพื่อนมาร่วมหุ้นลงทุนแล้วสักพักหนึ่งก็เกิดปัญหาขึ้น อะไรอย่างเงี้ยปัญหาในที่นี้อย่างที่บอกเมื่อกี้เห็นไหม ปัญหาปัญหาอุปสรรคภาระหนี้สินคืออรินะ กิจการอาจจะดีขึ้นเพื่อ ต้อง อ่าเราก็ต้องอาจจะไปหาอุปกรณ์เพิ่มในการทำงานให้มันเหมาะสมกับที่อะไรมันใหญ่โตขึ้นต้องมีอุปกรณ์มากขึ้น เราก็ต้องไปหาเอามาอาจจะเป็นภาระหนี้สินในการไปหาเอามาเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดก็ได้ อย่าทายเสียอย่างเดียวนะอริ นะฮะในความเป็นจริงผมเจอมาเยอะแล้วเดี๋ยวจะตกม้าเอานะฮะอุ้ยมีปัญหาปัญหาอาจจะไม่ใช่ปัญหาก็ได้มันเป็นปัญหาแหละมันเป็นภาระหนี้สินแหละ ถามหน่อยงานดีคุณซื้อรถเพิ่มสองคันสามคันเนี่ยแสดงว่าอะไรงานคุณดีมากขึ้นแต่ที่แฝงมาคืออะไรฮะภาระหนี้สินในแต่ละคันมันมีอยู่ มันเป็นอริไหมล่ะมันเป็นอริมันดีไหมล่ะมันดีสิ <laughs> นะฮะอ่ะทีนี้ยังไงล่ะ จะดูดีร้ายอย่างไรต้องถามท่านทักษาดูท่านทักษาครับ คิดว่ายังไงจะทายยังไงดี อ่ะมาเป็นสีทายดีงาม นะฮะทายดีงาม และถ้าร้ายล่ะแสดงว่าต้องมาเป็นกาลีละสิ ถ้ากาลี อาจจะมีปัญหาอุปสรรคให้แก้ไข นะฮะแล้วก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ จบไม่สวยเท่าไหร่หรือว่าแย่ อ่ะเป็นกาลีไง นะฮะถ้าเป็นสีแสดงว่าเออภาระหนี้สินเนี่ยมันเกิดประโยชน์นะนี่ถ้าเป็นสีภาระหนี้สินก็จริงแต่มันเกิดประโยชน์เนี่ย ท่านทักษามาช่วย วิเคราะห์ร่วม อ่าค่อยๆดึงมาค่อยๆดึงมา เหนือกว่านั้นคืออะไรฮะดาวเดิมที่อยู่เนี่ยอยู่ตรงไหนล่ะ ถ้าไปทับไปเล็งดาวเดิมที่เป็นคู่ศัตรู ก็โดนเบียดเบียนละทีนี้ ถ้าเป็นคู่มิตรส่งเสริมให้ดีขึ้นตามเรือนนั้นก็ว่ากันไป ส่งเสริมให้ดีขึ้นถ้าเป็นศัตรู ก็มาเบียดเบียน ถ้าลายอยู่แล้วล่ะเป็นกาลีด้วยเจอศัตรูด้วย ก็หนักหน่อยครับต้องยอมรับดวงชะตานะเวลาได้คุณก็ได้เวลาเสียคุณก็เสีย นะ อันนี้ทายร้ายก็ร้ายทายทายดีก็ทายแต่ทายร้ายว่าหดหู่จังทายร้ายทำไมมีร้ายด้วย มีใครบ้างครับดีไม่มีร้ายไม่เคยเจอนะครับและไม่มีใครหรอกครับร้ายแล้วไม่มีดีแอบอยู่ก็ไม่เคยเจอเหมือนกันครับ ทายร้ายเพื่ออะไรฮะ ให้รู้ล่วงหน้าเพื่อจะไป แก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้น หรืออย่างน้อยมันแก้ไม่หมดหรอกครับ แต่มันทุเลาเบาบางจะเสียร้อยหนึ่งไปบล็อกไว้ก่อน กลับกลายเป็นเสียแค่ห้าสิบยังมีส่วนต่างอยู่ห้าสิบกลับมาเสียไม่หมดถือว่าโชคดีแล้วแค่เนี้ย เนี่ยทายร้ายเพื่อให้เกิดอย่างนี้ นะฮะไม่ได้ทายให้เสียใจ หลายหลายคอมเมนต์ก็เออผมก็ไม่เข้าใจว่าผมทายร้ายทำไมก็ไม่ดีเลยอ่ะไม่ดีเลยอ่ะ ไม่ดีก็แก้ไขครับไม่ใช่ไม่ดีเลยแล้วก็ปล่อยมันไป ดวงชะตามันมาอย่างเงี้ย มันไม่ดีหรอกครับ คุณก็หลบไม่ได้ด้วยผมบอกให้ นะฮะไม่มีใครหลบได้ผมเองยังหลบไม่ได้เลยผมก็ดูดวงเองเนี่ยหลบไม่ได้ครับ ต้องเผชิญหน้า <coughs> แต่รู้ก่อน เออเมื่อรู้ล่วงหน้า เฮ้ย น่าจะเป็นอย่างนี้นะพอเรื่องใกล้ๆจะเกิดขึ้นมันไม่ใช่ตื่นเช้ามาเกิด มันค่อยๆงวดมาเฮ้ยมาแล้วไปคิดล่วงหน้านะ ไปแก้ไขไปป้องกัน น้ำมาแน่ๆไปหากระสอบทรายมารอไว้เลยกั้นปูนเป็นผนังไว้เลย นี่พอน้ำมาเนี่ยอาจจะมีล้นมาบ้างมีซึมมาบ้างก็ยังน้อย เห็นไหม มันก็ดีขึ้นมานะมันก็ดีขึ้นถึงแม้จะซึมจะเปียกจะแฉะแต่ก็ไม่ใช่ว่าท่วมนองขนาดนั้น เสียไม่มากไง ตรงนี้ที่ทายร้ายตรงนี้นะฮะนะฮะ นอกจากนี้ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้หมดเพราะว่าหากใครเป็นกาลกินีเรื่องราวก็จะพลิกผันอีกแบบหนึ่ง จะให้ราศีตุลทุกคนเหมือนกันหมดเป็นไปไม่ได้ครับ แต่ทุกคนจะอยู่ในเงื่อนไขเดียวกัน นะฮะจะอยู่ในเงื่อนไขเดียวกัน ดีก็ดีไม่เหมือนกันนะร้ายก็ร้ายไม่เหมือนกัน หนักเบามันอยู่ที่บุญภาวาสนาซึ่งตรงเนี้ย เกิดมาเดือนเดียวกัน ปีเดียวกันทักษะเดียวกันดาวจรอยู่ตำแหน่งใกล้เคียงกันเลย หรือบางทีดาวเปิดมาเนี่ย เขาเกิดคนละวันไงแต่เดือนเดียวกันดาวอยู่ตรงนั้นเดะเลย บางคนดีดีบางคนดีนิดเดียวเอง ทำไมอะดาวเดียวกันทักษะเผลอๆทักษะเดียวกันยังดีไม่เท่ากันเลยยังร้ายไม่เท่ากันเลย บุญภาวาสนาส่ง บุญภาวาสนาส่งครับ นะฮะ อย่างเช่นฝนตกมาหาใหญ่เนี่ย บางคนก็เปียกทั่วตัวเลยบางคนก็เปียกครึ่งตัวบางคนก็อยู่ในศาลาโดนไอละอองบางคนอยู่ในบ้านไม่โดนฝนเลย ถ้าฝนนั้นเป็นเรื่องที่ดีงามไอคนที่ถูกทั่วตัวเป็นไงถูกรางวัลใหญ่ไอคนที่โดนนิดหน่อยก็ถูกเลขท้ายไป นะไอคนอยู่ในบ้าน เห็นฝนตกโถเขาอุตส่าห์มาบอกแล้วก็ไม่ได้ซื้อเห็นไหมโชคมาแล้วแต่ไม่ได้รับโชคนั้นถ้าเป็นเรื่องร้ายล่ะเปียกทั่วตัวเดือดร้อนทั้งตัวเลย บางคนก็เดือดร้อนเล็กๆน้อยๆอยู่ในหลบหลบอยู่ศาลาบางคนอยู่ในบ้าน เรื่องร้ายๆมากลับไม่เสียหายอะไรเลย เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย นะฮะบุญพาวาสนาไม่เท่ากันดาวอยู่ตำแหน่งเดียวกันทำไมดีไม่เหมือนกันร้ายไม่เหมือนกันแต่ดีไหมดีร้ายไหมก็ร้ายแต่น้ำหนักไม่เท่ากัน นี่คือ บุญบารมีที่สร้างไว้ผมเชื่ออย่างนั้นนะ มันถึงเป็นอย่างเงี้ยผมก็เคยเห็นเคยดูด้วยเอ๊ะสองดวงเนี้ยผมดูหลายคนไงเอ๊ะสองดวงนี้ ทำไม นะดาวเหมือนกันทำไมมันไม่เหมือนกัน มันมันเหมือนกันแหละแต่มันมันหนักเบาไม่เหมือนกัน อ่าผมก็เก็บสถิติของผมมาเรื่อยๆอ่ะ นะฮะจนเออเป็นอย่างนี้จริงๆบางคนก็หนักหนาสาหัสเหลือเกิน บางคนก็ เบาบางเหลือเกินอยู่ที่บุญพาวาสนา นะฮะทำบุญเยอะๆบุญเยอะกรรมก็วิ่งไม่ทันไม่ใช่กรรมไม่มีนะหรือบุญไม่ทำไม่มีใครเขาว่าอะไรหรอกพระท่านก็ไม่ได้สาปแช่งอะไรท่านก็เฉยๆ อย่าไปสร้างบาปก็แล้วกัน บุญไม่ทำบาปอย่าทำนะฮะนะฮะสำคัญเลยฮะไม่ทำบุญเนี่ยไม่ผิดกติกาแต่อย่าสร้างบาปสร้างบาปผิดกติกาทันทีเลยถึงจะมีบุญเยอะมันก็มีบาปไล่ตามแหละครับนะฮะมันก็มีบาปไล่ตามนะฮะอยู่ก็ไม่สุขหรอกครับเนี่ยบุญมันแนวทางปฏิบัติกับโหราศาสตร์มันมันมันล้อกันอยู่เหมือนกันนะ มันใกล้เคียงกันนะนะฮะมันใกล้เคียงกันนะฮะ นะฮะ ยังมีดาวเดิมมีทักษะเป็นตัวประกอบว่ามันจะ แตกต่างกันอย่างไรอีกเรื่อยเหมือนกันแต่ดาวจรในปีหกห้าทั้งปีเนี่ยอยู่แถวแถวนี้แหละความหมายอยู่แถวแถวนี้แหละ นะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปครับขอบคุณมากๆครับที่ติดตามครับสวัสดีครับผม